เรื่องการปฏิบัติเนี่ยเป็นงานที่อยู่ภายในร่างกายเรา นะหรือภายในจิตใจเรา ความรู้สึกตรงเนี้ย มารู้กายที่ยืนเดินนั่งนอน ความรู้สึกคือสติสัมปชัญญะตัวเนี้ยนะ มารู้กายที่ยืนเดินนั่งนอน มารู้ทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน นะความรู้สึกตรงเนี้ยนะ สติสัมปชัญญะเนี่ยมารู้กายที่กำลังทำอะไรอยู่ เช่นพอตื่นนอนขึ้นมารู้สึกยังไง
อืม
มีปวดมีเมื่อยไหม
ค่ะ
หิวกระหายไหม
ใช่ค่ะ
มีหนาวมีร้อนไหม
ใช่ค่ะ
ปวดหนักปวดเบามีไหม
ค่ะ
แล้วเวลาไป รู้แล้วแต่เวลาไปอีกกรณีหนึ่งนะ
ไป
อีกช่วงหนึ่ง
ไม่ไปไป
ไปแก้ทุกข์อะ
อ่าไป
รู้บ้างไหม
ไปแล้วค่ะท่าน
ไปอาบน้ำ
อ๋อไปอาบน้ำด้วย
ไปถ่ายหนักถ่ายเบา
อ่า อ่าก็ต้องอยู่ค่ะรู้
ตัวเนี้ยถ้ารู้ก็คือมีสติในการที่เราใช้อิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยตรงนี้แก้ทุกข์ต่างๆนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วทุกข์ตัวเนี้ย เขา มีอยู่ต่อเนื่องก็ได้หรือหายไปก็ได้เช่นพอเราแก้แล้วก็หายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ต่อมาเรามาเรียนรู้ว่าเวลาที่เขารู้ทุกข์ทีแรก
ค่ะ
ก็อย่างหนึ่งตอนที่ไปแก้ทุกข์ก็อีกอย่างหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
ตอนที่ทุกข์แก้เรียบร้อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
และอิริยาบถที่เราใช้ นะอิริยาบถใหญ่หรืออิริยาบถย่อยที่แก้ทุกข์อยู่ตรงนั้นน่ะ เราก็เรียนรู้ตรงนั้นด้วย เรียนรู้กับที่เราทำ นะ
ค่ะ
เอาลองเล่าความรู้สึกที่ตั้งแต่ตื่นนอนเนี่ย
แต่เวลาตื่นนอนนะคะท่าน มีความรู้สึกว่าวันนี้เรานอนตะแคงนะคะตะแคงข้างเราจะรู้สึก
เมื่อย
ไหล่ทางนี้นะ
ไหล่
นะคะไหล่เนี่ยเราจะรู้สึกเราเอาบางทีหรือไม่ขณะเรานอนเนี่ยเราตื่นขึ้นมา ปวดตรงนี้นะเราก็ต้อง แก้ใช่ไหมคะเอามานอนหงายมั่งข้างนี้สบายไหม นะคะอย่างนี้ค่ะหรืออะไรอย่างเราตื่นนอนเนี่ยเราตื่นขึ้นเพราะ ความเคยชินหรือว่าตื่นเพราะนะคะตื่นเพราะ ถึงเวลาต้องตื่นหรือว่า มันเกิดจากอาการปวดด้วยหรืออะไรหรือว่าจะอยากจะเข้าห้องน้ำหรือยังไงใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ คือเขามีนาฬิกาปลุก ธรรมชาติ
ใช่ค่ะนะคะ
เช่นพอปวดปัสสาวะปั๊บเขาก็จะตื่น
ใช่ค่ะ
นะหรือว่านอน เอียงซ้ายเอียงขวา
ใช่ค่ะ
นานแล้วเขาปวด
ใช่ค่ะ
นั่นแหละเขาปลุกให้ตื่น
ใช่ค่ะอันนั้นใช่ไหมคะท่าน
ให้มันรู้แบบเนี้ย
ค่ะ
รู้แบบชีวิตประจำวันของเราอ่ะนะ
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้ไปคิดว่าจะต้องคอยทำอะไรขึ้นมาเป็นพิเศษหรอก ของมันมีอยู่แล้วเราทำอยู่แล้ว แล้วก็แก้ทุกข์อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่า ธรรมชาติที่รู้ สติสัมปชัญญะตัวเนี้ยมีไหม เนี่ย สำคัญอยู่ตรงเนี้ยนะ
โดยทั่วไปคิดว่ามีค่ะคิดว่ามีแต่คงจะไม่ครบ
ไม่มันถ้ามันมีมันจะรู้เลยไม่ต้องทำอะไรเขาแล้วต่างกับที่มันไม่มี
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีเป็นยังไงคะท่าน
เคยชินกับที่เราทำทุกอย่างเลยเราไม่รู้ใจเราไปอื่น เคยเห็นใจไปอื่นไหมที่เราทำอยู่อะแก้ทุกข์อยู่อะแต่ใจเราไปคิดอื่นไปฟุ้งไปอื่น
ของมันก็ตก ใช่ไหมคะ
ไม่ก็ทำอยู่นั่นแหละ
ทำนั้น
ทำ
แต่ใจเรา
ใจเราไปอื่นอะ
ไปอื่น
ใจเราไม่ได้อยู่กับที่กำลังทำที่กำลังแก้ทุกข์ เอาอย่างเช่นกำลังอาบน้ำใจอะมาอยู่ที่กำลังพอกสบู่ถูตัวรดน้ำไหม
มัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
หรือว่าเราก็ทำอะแต่ใจเราอะไม่ได้มาอยู่ที่อาการที่ทำ
คงไม่มีนะคะ
ปกติมันเป็นอย่างนั้น
เหรอฮะ
ใช่ ปกติเราทำด้วยความเคยชินอะ
แต่เราก็ต้องถูขี้ไคลอะไรกัน
ทำทุกอย่าง
นะคะ
อาบน้ำฟอกสบู่ถูตัวรดน้ำน้ำหมดไปกี่ถังกี่ ขันแล้วก็ไม่รู้หรอกไม่รู้คนทั่วไปไม่รู้
อาบไปเรื่อย
ใช่ทำไปเรื่อยแต่ใจก็ไปอื่นคิดไปอื่นฟุ้งไปอื่น ไม่เคยเห็นเลยแบบเนี้ย
คงจะมีนะคะ
<laughs> คงจะมีแต่แดกว่าไม่
ปล่อย น้ำเต็มตุ่มใช่ไหมอาบน้ำอย่างเงี้ยนะคะ
กำลังทำอยู่นั่นแหละ
กำลังทำเนี่ย
อาบน้ำพอกสบู่
ใช่ค่ะ
ถูตัว รดน้ำ
ค่ะ
อย่างเงี้ยสบู่หมดไปหลายก้อนแล้วไม่รู้หรอก ปกติคนทั่วไปเป็นอย่างนั้น ไม่เคยมารู้เนื้อรู้ตัว
มันก็
ไม่เคยมีสติปัญญารู้ ไม่มี
นะ
ถ้ามีก็ดีสิไม่ต้องมาฝึกกันนะเด็
มันอาจจะไปชั่ววูบวูบได้ค่ะ
<laughs> ก็ไปสิมันเผลอแล้วก็แวบไปเที่ยวนะแต่อาจจะไม่เคยเห็นบางทีมันไปจนเพลินคิดเพลินฟุ้งเพลินเคยเห็นไหมว่ามันไปบ่อยไปนาน อาจจะไม่เคยเห็นก็ได้เพราะว่ามันเป็นปกติของมัน ปกติของมันนะมันจะฟุ้งเพลินคิดเพลินไปเพลิน นะปกติมันเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
เนี่ยถ้าคนไม่เคยฝึกไว้เลยเนี่ยเป็นอย่างนั้นแหละ
ก็คงจะ
แต่ทีนี้คนที่เคยฝึกไว้แบบนี้จะรู้ว่าอ๋อเขาไปอื่นแล้วนะกลับมาแล้วนะนะ
อย่างมาอยู่นี่กันนะฮะ ก็ตอนแรกๆก็คิดตอนนี้ที่บ้านทำอะไรใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
เนี่ยอย่างนี้คือคิดไป
ทีนี้ตอนหลังนี่เราก็ รู้สึกมันไม่อยู่ในหัวอะไร นะคะมันจะ
มัน
ก็เลยยังคิดว่าเราก็เราตามเป็นคนขี้กังวลนะคะ กังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วทำไมอยู่นี่ เราก็ทำใจได้คือเพราะนั่นเราก็ตัดออกนะคะมันอาจจะมานะคะเราก็
ก็ให้รู้เท่านั้นเอง
นะคะ
คือรู้แต่อย่าไปปฏิเสธเขาอย่าไม่ชอบเขา
ไม่ชอบหมายความว่า
อ้าวมาบ่อยคิดอีกแล้วปรุงแต่งอีกแล้ว ปรุงอีกแล้ว มาอีกแล้วเป็นอีกแล้วอย่างเงี้ยเราจะไม่ชอบ แต่ทีนี้ให้รู้ว่าเขามีเขาเป็น
เป็น
เขาฟุ้งเขาคิดรู้เท่านั้นเอง คือธรรมชาติที่รู้ตัวเนี้ยก็เป็นกุศล
ค่ะ
เดี๋ยวจะแยกให้เห็นนะ
ค่ะ
ไอ้ธรรมชาติที่เขาฟุ้งไปเนี่ยเป็นอกุศล
ค่ะ
และคิดนึกปรุงแต่งเนี่ยมีทั้งกุศลก็มี อกุศลก็มี อย่างคิดที่จะทำบุญให้ทานรักษาศีลฟังธรรมเจริญภาวนาคิดแบบนี้เป็นกุศล
ค่ะ
หรือคิดในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุ มีทานศีลภาวนาเป็นต้นอย่างเงี้ย น่าคิดแบบนั้นเป็นกุศล แต่ถ้านอกจากนี้เช่นไปคิดถึงเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอะไรสารพัดเรื่องไอ้ตัวนั้นก็เป็นอกุศลไป
ใช่ค่ะ
นะไม่ได้ไปเรื่องกับกุศลอย่างนี้เนี่ยคิดเนี่ยมันเป็นทั้งกุศลก็มีอกุศลก็มี
ถึงแม้จะ อันนั้นมันเป็นงานของเราที่เราเคยทำก็เป็นอกุศลใช่ไหมอย่างที่ต่าง
มันไม่ได้เกี่ยวกับกุศลที่เราทำแต่ถ้างานตัวนั้นมันเกี่ยวกับกุศลที่เราจะทำมันก็เป็นกุศล
อย่างที่ต่างงานที่เราเคยทำที่บ้านนะคะตอนนี้เราคือตามปกติเรียนท่านนะคะไม่เคยไปปฏิบัติที่ไหนค่ะ นะคะ
แล้วมันคิดไปถึงบ้าน
ค่ะก็แต่ก่อน ตอนนี้เราใครจะทำนั่นนะคะ
ใช่เราคิดไป
คิดไปแล้วก็มานี่อยู่นี่อาทิตย์แล้วนะคะท่านความรู้สึกมันก็แปลกมันก็
ทำไมรู้อ่ะตอนอยู่บ้านเคยคิดอย่างนี้ไหมหรือมันไม่ต้องคิดแล้ว <laughs> ทำอยู่ประจำ
มันวุ่น มันทำคือเรื่องนั้นเรื่องนี้มันมาเรื่อยเราต้องยุ่งอยู่เรื่อยค่ะ
นั่นแหละเรายุ่งกับเรื่องเหล่านี้
พอตื่น ขึ้นเราก็เอาแทนที่เราจะบริหารร่างกายเราก็ไม่แล้วนะคะมันจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่เรื่อย
ใช่เป็นอย่างนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยการคิดแบบนั้นน่ะไม่ใช่กุศล
เป็นอกุศล
ใช่ให้รู้ว่าเนี่ยมันไอ้ที่คิดนึกปรุงแต่งตัวเนี้ยมันมีทั้งกุศลก็ได้อกุศลก็ได้
ใช่ค่ะ ทีนี้มาอยู่ที่นี่ก็รู้สึก เราก็ไม่คิดนะเมื่อคืนนะคะแหมเราความรู้สึกเราก็เราสบายเยอะเลย
ก็ใช่มันจะคิดน้อยลง
ค่ะ
แล้วพอคิดก็รู้ได้ง่ายเร็วขึ้น
ค่ะ ตามทันใช่ไหม
ใช่รู้ทันขึ้น
ค่ะ
หรือฟุ้งก็เหมือนกันเผลอ
ค่ะ
เคยเห็นเผลอไปไหมแวบไป แบบนั้นนะ
เผลอไป
ไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคต
อ๋อใช่
นะเนี่ยเสร็จแล้วอ้าวพอรู้ปั๊บมันก็กลับมาแล้ว
ใช่
นะปกติอ่ะคนทั่วไปอ่ะฟุ้งจนไม่รู้
ไปเรื่อยนะคะ
ใช่พอกลับมาก็ไปต่อ พอกลับมาก็ไปต่อฟุ้งแต่เลยเปิดเปิดแบบนั้นนะเขาไม่รู้เองว่าเขาฟุ้ง
ค่ะ เขาฟุ้งเขาไป
แล้วพอมาอยู่วิเวกอย่างเงี้ยมันจะเห็นโอ้เดี๋ยวมันไปแล้วไปนานเอากลับมาแล้วอย่างนี้นะเนี่ยแต่จริงๆแล้วเขาฟุ้งน้อยลงแล้ว
ไม่
นะเพราะเมื่อก่อนเนี่ย ฟุ้งจนไม่รู้ แต่ตอนนี้ฟุ้งยังรู้
ใช่
คือเขามาเองเวลามีสติเกิดอะ
ค่ะ
สติเขาจะระลึกได้เองกุศลตัวเนี้ยนะเขาไม่ใช่รีบกลับอะไรหรอก เขารู้เขาก็หยุดฟุ้งแล้วเดี๋ยวเผลอเขาไปต่อไปเที่ยวปกติของเขาเป็นอย่างนี้นะฮะเขาชอบเที่ยวนะฮะ เขาเที่ยวเพลิน คิดเพลินฟุ้งเพลินเนี่ยอยู่กับความเพลินนะเพลินกับโลภะตัณหา
แม้กระทั่งเวลาเราจะนอนเนี่ยถ้าเราไปนะฮะ เราก็นอนเราก็ไม่หลับ
ใช่
ใช่ไหมคะแต่ความรู้สึกเรียนท่านตรงๆนะมาอยู่ที่นี่นะคุณหญิงนะฮะคุณหญิงก็ช่วยคุณนาพามานะฮะ
หลับ หลับง่ายขึ้น
คือความรู้สึกเนี่ยนะฮะ จิตเราจะไม่ค่อยเราไม่ได้คิดถึงที่ภาระอะไรที่เราที่เคยมี
ไม่ค่อยกังวลอะไร ใช่ มันจะน้อยลง
นะคะ มันสบายขึ้นเยอะคุณหญิงนะนะคะ
ตรงนี้คือจิตมันเป็นกุศลมากขึ้น
ค่ะค่ะ
ไอ้ที่คิดนึกปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆคนนี้คนนู้นคนนั้นมันเป็นเรื่องของอกุศล และทำให้สมองไม่ค่อยได้หยุดพัก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยหลับ แล้วพอหลับก็ไม่นานเดี๋ยวก็ตื่นพอตื่นแล้วจะหลับอีกก็ยากนี่สำหรับคนผู้สูงอายุเป็นอย่างนั้นนะ แต่ทีนี้มาอยู่ที่เนี่ยไอ้เรื่องที่คิดนึกปรุงแต่งอะไรมันก็รู้แล้วมันก็น้อยลง
คืออย่างบางทีนะคะมันก็มีเรื่องเยอะนะคะภาระนะคุณหญิงนะคะคือนึกได้ก็โอเคโทรศัพท์ไปจบนะคะสั่งเขาอย่างนี้อย่างนี้นะคะที่นู่นที่นี่นะคุณหญิงนะคะอย่างเมื่อเช้าก็เรื่องพี่ชายก็จบจบ
ใช่ ใช่ ก็แค่นั้นแหละ
นะคะจบนะคะ
มันเรื่องมันน้อยลง
ใช่ค่ะ
ใช่
คือไม่คิดยาว
หรืออะไรเรื่องราวต่างๆที่มันคิดนึกแล้วมันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องทำอะไรก็มัน ให้รู้แค่นั้นแหละพอที่บอกไปว่ารู้กับไม่รู้อะพอแล้วแค่นี้แหละ
<laughs> ถ้าทำพยายามทำการบ้านคุณหญิงก็ทำมาถึงไหนละ
คือไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องทำการบ้าน
ค่ะ
แต่ให้เราไปเรียนรู้กับที่รู้กับไม่รู้ตรงนี้
ใช่ค่ะคือแต่ความรู้สึกเนี่ยนะท่านนะสบายขึ้นเยอะ
เนี่ย ต้องอย่างนี้อ่ะ
สบายขึ้นเยอะคือเอ๊ะแล้วก่อนเราอยู่บ้านเราจะทุกอย่างทุกนาทีเราต้องมีเรื่องนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งอ่านหนังสือเรา นะคะ
แต่ทีนี้พอเรามาอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะได้เรียนรู้จิตใจเรา
แล้วก็ ค่ะ
เรียนรู้ร่างกายเรา
ค่ะ
เช่นร่างกายเรามีความจำเป็นยังไงที่จะต้องยืนเดินนั่งนอน
ค่ะ
อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน รับประทานอาหารล้างปิ่นโตปัดฝาดเช็ดถู เนี่ยรู้ความจำเป็นที่จะต้องทำให้เขา ใช่ไหมฮะแล้วเรื่องจิตใจที่เขาคิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านก็เป็นเรื่องปกติ ธรรมดาของเขา
ธรรมดา มีได้เหมือนกัน
ก็ให้เรียนรู้อย่างเงี้ยปกติเขามีอยู่แล้ว
ก็มีอะไร
เขาเป็นปกติของเขาอย่างเนี้ยแต่ว่าเราไม่เคยรู้จักกับเขาเท่าไหร่ นะตอนนี้เราต้องมาเรียนรู้แล้วก็มาฝึกฝนอบรมให้เขามีกุศลสติปัญญาตัวนี้ เขาก็จะรู้ได้ไวขึ้นเร็วขึ้นใช่ไหมฮะเอาเช่นเรื่องอาบน้ำเมื่อกี้เนี่ย เราจะมารู้ตรงที่ เรามีความรู้สึกว่าร้อน
ร้อน
เหนียวตัว
สกปรก
เนี่ยเรามารู้ก่อนแล้วเสร็จแล้วเวลาที่เราไปอาบน้ำ เห็นไหมฮะ เราก็ต้องไปรู้ตรงนั้นอีกนะเรียกว่ามีโยนิโสมนสิการนะมาใส่ใจทุกข์ที่เขามีอยู่ แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องอาบน้ำ ฟอกสบู่ถูตัวคือแก้ทุกข์ของเขาอะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะมันมีทุกข์ทั้งนั้นน่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องแก้ทุกข์อีกนะ ทุกข์อะไรอ่ะอาบน้ำเสร็จแล้ว
ตั้ง
ต้องเช็ดตัวไหม
แต่งตัวเช็ดตัว
ต้องใช้เครื่องสำอางไหมทาแป้งไหมเนี่ยมันต้องมาแก้ทุกข์อีกอันนะ ทีนี้เราก็มาเรียนรู้ที่ทำอยู่แล้วของเราทำอยู่แล้วทำทุกวัน ให้เรียนรู้ที่มีอยู่แล้วนะไม่ได้ไปสร้างอะไรขึ้น นะแต่ที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยมันไม่รู้ แบบไม่มีสติปัญญารู้ มันทำด้วยความเคยชิน
ทำ
เนี่ยต้องให้เขาเข้าใจเรื่องนี้พอเขาเข้าใจแล้วว่าโอ้มันต่างกันที่เราเคยทำทุกวันทุกวันตั้งแต่ตื่นจนหลับเราไม่เคยรู้เลย เพราะอะไรจึงไม่ค่อยรู้เพราะเคยชินกับโลภะตัณหา หรือเคยชินกับโมหะ อวิชชาไม่รู้เคยชินกับสองเรื่องเนี่ย พอเคยชินพวกนี้แล้วก็สติปัญญาก็จะไม่เกิด ใช่ไหมแต่พอเรามาฝึกตรงนี้บ่อยๆนะมาอยู่วิเวกตรงนี้บ่อยๆสติปัญญาเขาเกิดเขาก็จะ ไม่ทำอะไรตามความเคยชินแล้วเขาจะรู้ว่าอันนี้เราเคยชินกับเรื่องนี้นะ เขาก็จะรู้ได้บ่อยขึ้นเร็วขึ้นไอ้เคยชินก็จะน้อยลง นะ แล้วต่อไปเขาก็จะไม่ทำอะไรตามความเคยชิน เขาจะทำด้วยความรู้สึกที่มันจำเป็นต้องทำนะ ต้องเปลี่ยนต้องแก้นะ ถ้าไม่ทำไม่ได้ใช่ไหมเช่นร้อนไม่อาบน้ำ ได้ไหม ถ้าอาบน้ำแล้ว มันก็หายร้อนไงแก้ทุกข์ได้อย่างหนึ่งนะแต่ข้อสำคัญคือให้เรียนรู้ที่เราทำอยู่ที่แก้ทุกข์อยู่ เนี่ยจุดประสงค์อยู่ตรงเนี้ยให้มีความเพียรสติสัมปชัญญะตรงเนี้ย ทุกเรื่องนะ ทุกเรื่องที่เราทำอยู่แล้วอะตั้งแต่ตื่นจนหลับอะ แล้วก็ทำซ้ำๆอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน นะ แต่ความเคยชินเนี่ยทำให้เราเพลิน นะคิดเพลินฟุ้งเพลิน นะ ทำด้วยความเคยชินก็จะไม่รู้อะไร แต่ทำได้ทุกเรื่องทำได้ทุกอย่างแต่ไม่มีสติปัญญารู้ นะ
กลับไปบ้านคราวนี้ที่บ้านอาจจะมีเอ๊ะเปลี่ยนไปไม่ค่อยโกรธ
แล้วทีนี้อานิสงส์ของการเจริญสติปัฏฐานนะ
หยุดได้
กำจัดอภิชฌาโทมนัสได้ อภิชฌาคือโลภะหรือตัณหา โทมนัสก็คือโทสะ เนี่ยถ้าเข้าใจเรื่องสติปัฏฐานแล้วมันจะ หงุดหงิดก็น้อยลง
อ่าใช่
นะเพราะกุศลมันเกิดได้บ่อยพอจะหงุดหงิดปั๊บสติมันเกิด มันก็ระลึกได้ทันก็โกรธน้อยลงใช่ไหมฮะ <laughs> คุณหญิงยิ้มแล้วเพราะว่าเป็นคล้ายๆกัน
คือ <laughs> คุณหญิงเก่งอย่างเงี้ย
แต่พอทำไปนานๆน่ะ ไอ้หงุดหงิดหรือโทสะตัวนี้มันจะน้อยลงเอง
ค่ะ
เพราะว่าสติสัมปชัญญะเขาเกิดมาเรียนรู้ตรงนี้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้น แทนที่เขาจะโกรธไปนานเขาก็นิดเดียวนะพอโกรธปั๊บเขาก็จะรู้พอรู้ปั๊บเขาก็หยุดเขาเองนะฮะ แล้วเดี๋ยวเขามีอารมณ์อะไรปัจจัยใหม่เดี๋ยวเขาก็เกิดใหม่ ขึ้นอยู่ที่กำลังของกุศลกับอกุศลอันไหนมีกำลังมากกว่า นะถ้าหากว่าอกุศลเช่นโทสะเขามีกำลังมากกว่าเขาก็ต้องเกิดบ่อยเกิดนาน แต่พอถ้ากุศลสติปัญญาเขาเกิดบ่อยเขาก็มีกำลัง อกุศลเขาก็ไม่มีกำลังเนี่ยต้องเจริญกุศลตัวนี้บ่อยๆ
ว่าเอาสติไปจับนะคะท่านนะว่า
คือสติเนี่ยไม่ต้องไปจับ
ไม่คือตัว
พอถ้าใช้คำว่าจับเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับว่ามันจะต้องไปจุดใดจุดหนึ่งใช่ไหมเอาเช่นไปจับขวดน้ำไปจับแก้ว
อย่าง
อันนี้ไอ้ความหมายตัวนี้คือ ไม่ต้องใช้คำว่าจับคล้ายๆกับเป็นความรู้สึกที่รู้ต่างกับที่เขาไม่รู้
คือตอนแรกๆอาจจะต้องอย่างที่ว่าค่ะที่เวลาโกรธก็ปรี๊ดขึ้นมาก็ต้องเอาสติเข้าไปหยุดถ้าเราทำบ่อยๆทำบ่อยๆ
ไม่ต้องให้รู้เท่านั้นเอง
ทำบ่อยๆแล้วก็อาจจะ เราก็ นะ
คือให้รู้
เราก็รู้มันไม่ดี
ไม่แล้วก็ไม่ต้องไปบอกเขาว่าไอ้นี่โทสะไม่ดี ไม่ต้องบอกเพราะว่าเขาก็เกิดตามเหตุปัจจัยของเขา พอเวลาเกิดก็รู้สึกอย่างนี้นะรู้สึกเร่าร้อนกระวนกระวายไม่สบายใจแบบนั้น
แล้วถ้าปฏิบัติบ่อยๆมันไม่มีใช่ไหม
มันจะน้อยลงน้อยลงมันเช่นเมื่อก่อนนี้เราจะโกรธนานแต่ต่อมาพอความรู้สึกที่โกรธมันก็เจอพอสติเขารู้เขาก็จะหยุดแล้ว เขาจะไม่ปี๊ดขึ้นไปเร็วไปแรงอะไรหลังนั้นนะเขาจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงถ้ากุศลตัวนี้เขามีกำลังนะ สติปัญญาเขามีกำลังปั๊บเนี่ยกุศลก็มีกำลังเนี่ยอกุศลโทสะตัวนี้เขาก็จะอ่อนกำลังเองนะ เขาจะน้อยลงไปเองนะ ในจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็บอกว่า จิตมีโทสะก็ให้รู้ว่าจิตมีโทสะ จิตไม่มีโทสะก็ให้รู้ว่าจิตไม่มีโทสะ แค่รู้แค่นั้นเองนะไม่ต้องไปหาวิธีทำไม่ต้องไปหาวิธีแก้ไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาแค่รู้เท่านั้นนะพอ ตอนนี้จิตเราเป็นยังไงกำลังโกรธนะ กำลังรู้สึกอย่างนี้นะ
แล้วเพื่อเราจะได้หยุด
เขาหยุดเองถ้าเวลากุศลเกิดใช่ไหมอกุศลเขาก็หยุดเอง แล้วไม่ใช่ว่าต่อไปแกอย่าเป็นอย่างนี้นะต่อไปแกเกิดแล้วแกต้องหยุดนะไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันเหมือนพอกุศลเกิดอกุศลเขาก็หมดเอง นะเขาก็น้อยลงไปเอง ต้องให้คุณหญิงเล่าประสบการณ์จริงดีกว่ามั่งเพราะว่า มีคล้ายๆโทสะคล้ายๆกัน เอาลองเล่าที่เวลาโทสะเกิดแล้วเป็นยังไง
หญิงเรา
สมัยก่อนเวลาโทสะเกิด ก็จะ รู้สึกอยู่นานขุ่นข้องอยู่ในใจนานมากนะคะคิดเฝ้าคิดอยู่แต่เรื่องนั้นน่ะแต่เดี๋ยวนี้มันจะไว
อ่า อืม
พอโกรธปั๊บเนี่ยก็จะรู้ว่าโกรธโกรธปั๊บมันก็จะหายไป
อ่า อ่า
มันก็จะจบ
เนี่ย
แต่ยังจำได้นะเจ้าค่ะ
ใช่ คือ ไอ้เรื่องจำได้เนี่ยมันจำได้ทุกเรื่องเพราะสัญญามันจำทุกเรื่องจำทุกอย่างใช่ไหมฮะ ก็เรียกว่าสัญญาเนี่ยเกิดกับจิตทุกดวง แต่ไอ้ส่วนที่โทสะแทนที่มันจะแรงมันจะปี๊ดขึ้นมาใช่ไหม มันก็
จบ
หยุดจบ
ค่ะค่ะ
นะมันก็จะน้อยลง
มันจบเองค่ะ
เขาบอกว่าโทสะเวลาเกิดเนี่ยมันเผาบ้านตัวมันเองเผาใจตัวเองให้เล่าร้อนกระวนกระวายกระสับกระส่ายไม่สบายใจเดือดร้อนใจแบบนั้นนะมันเผาบ้านตัวเอง
ค่ะ
เห็นไหมฮะเสร็จแล้วพอกุศลเกิดมันก็หยุดเผา เห็นไหมแท้กุศลเนี่ยมันไปดับอกุศล นะพอกุศลเกิดบ่อยๆครับสติปัญญาเกิดบ่อยๆเนี่ยไอ้โทสะมันก็น้อยลงไปเอง นะแต่ที่มันจะปี๊ดขึ้นมามันก็พอเกิดขึ้นก็รู้นะฮะ เหมือนกับที่อาตมาอุปมาเหมือนติดไฟแช็กแก๊สอ่ะ เคยติดใช่ไหมพอกดแป๊ก เขาก็ติดถ้าเรากดเอาไว้มันก็ยังพุ่งขึ้นใช่ไหมแต่พอเราปล่อยตัวกดอ่ะ มันก็ดับ ลักษณะอย่างนั้นอ่ะ ไม่มันต้องเคยเห็นนะคือโทสะเวลาก็เกิดขึ้นใช่ไหม เกิดขึ้นที่จิตใจปั๊บพอเรากุศลเกิดปั๊บไอ้โทสะตัวนั้นเขาก็หยุด ลักษณะอย่างนี้นะ
แล้วกุศลจะเกิดยังไงคะท่าน
เอาก็เราฝึกไว้อย่างงี้ไงสติปัญญาตัวเนี้ย
ที่ฝึกเนี่ย
ต้องฝึกตัวนี้ไงถ้าไม่ฝึกเขาก็จะไม่มีหรอก ตั้งแต่เท่าไหร่แล้ว 70-80 ปีถ้าเราไม่เคยฝึกเลยไม่มีหรอก
ท่านคะตรงนี้เรียกว่าเห็นเกิดเห็นดับหรือยังคะยังนะคะ
ยั งไม่เรียกว่าเกิดว่าดับถ้าเกิดดับนั้นมันเป็นขั้นของวิปัสสนาญาณ นะฮะ
ยังไม่เห็นว่ารู้ว่าโทสะเกิดรู้ว่าตอนนี้มันหายไปแล้วยังไม่เป็นเกิดนะคะ
ตรงนี้มันยังไม่เข้าขั้นที่หนึ่งเลยอ่ะขั้นที่หนึ่งมันต้องรู้ว่าเป็นนามที่โกรธ
ค่ะ
ใช่ไหมไอ้ที่โกรธน่ะปกติอ่ะเราโกรธเราไม่ชอบเราขัดเคือง
ใช่ ใช่ ค่ะ
คนนู้นคนนี้มาทำให้เราโกรธขัดเคือง เนี่ยต้องอย่างนี้ก่อนแต่ต่อมาพอสติปัฏฐานเกิดหรือวิปัสสนาเกิดเนี่ยเขาจะรู้ว่าไอ้ความรู้สึกอย่างเนี้ยโกรธแบบเนี้ยเป็นนามธรรมอย่างหนึ่ง แต่ทีนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นนามธรรมก็เราแหละโกรธ
ค่ะ
เนี่ยอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
เพราะว่ามันมีเราอยู่แล้วใช่ไหมเราไม่ชอบเราโกรธคนนู้นคนนี้มาทำให้เราโกรธแล้วโกรธเนี่ยมันมีได้สองกรณีคนอื่นมาทำให้เราโกรธก็ได้ เราทำตัวเราเองให้โกรธก็ได้ เคยเห็นไหม
ค่ะ
บางทีเดินไปสะดุดตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นเอา
ค่ะ ค่ะ
แหมเดินซุ่มซ่ามจังไปทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้ตัวเองไม่ถูกใจไม่ถูกใจก็หงุดหงิดนั่นแหละคือเราทำตัวเองเราทำให้เราโกรธ ส่วนคนอื่นอาจจะทำด้วยกายด้วยวาจาเนี่ยทำให้เราโกรธก็ได้เช่นเข้ามาว่ามาด่าเรามาประทุษร้ายทุบตีเราอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็ทำด้วยกายวาจาอย่างนี้ เนี่ยมันมีอยู่สองเหตุคนอื่นมาทำให้เราโกรธ กับตัวเราเองโกรธทำเองนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่เราสั่งสมด้วย เราสะสมพวกโทสะอย่างเงี้ยไว้บ่อย เห็นไหมอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็ขึ้นแล้วนะใครมาพูดอะไรไม่ถูกใจเราก็ปี๊ดแล้วอย่างเงี้ยใครมาทำอะไรไม่ทันใจเราก็โกรธแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยก่อน เพราะเราสั่งสมพวกนี้เรื่อยๆนะแต่ทีนี้ตรงกันข้ามถ้าเราสั่งสมกุศลความเพียรสติสัมปชัญญะ บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นไอ้กุศลตัวนี้เขาก็มีกำลังขึ้นบ่อยๆขึ้นนะทีนี้พออกุศลพวกโลภะโทสะ เวลาเขาเกิดก็รู้ได้ไวขึ้นนะเขาก็จะน้อยลงน้อยลงไปไอ้โทสะอกุศลพวกนี้ เนี่ยเพราะนั้นต้องฝึกตรงนี้ฝึกกุศลตรงนี้ให้เขามีกำลังพอเขามีกำลังบ่อยๆแล้วอกุศลเขาก็จะอ่อนกำลังไปเอง นะเพราะนั้นต้องฝึกฝนต้องอบรมต้องเจริญให้ถูก
คือรู้ว่าไม่ใช่เราเนี่ยรู้นะคะแต่รู้ด้วยการเรียนรู้ไม่ใช่รู้ด้วยตัวเองว่ามันเป็นไม่ใช่เราเพราะด้วยตัวเองมันยังเป็นเราอยู่เลยแต่ว่ารู้ว่าเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เราหรอก
แล้ว ใช่
แต่มันไปรู้แค่นั้นนะคะคือรู้ด้วยการเรียน
แต่ทีนี้จะให้เรียนรู้ว่าไอ้ที่เป็นเราคือยังไง
ค่ะ
เอาอย่างที่ว่าเป็นเราเนี่ยคือยังไง
ค่ะ คืออย่างปวดเนี่ยก็เราปวดอยู่นี่แหละค่ะมันก็ยังแยกไม่ออกว่าอ่ะนั่นเป็นขัน
ถ้าพูดถึงเป็นขันธ์ก็คือเป็นเวทนาขันธ์
ปวด ค่ะ
เวทนาตัวนี้ก็จะเสวยอารมณ์
ค่ะ
นะที่เป็นสุขบ้างที่เป็นทุกข์บ้างที่เฉยๆบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเป็นเวทนาขันธ์นะถ้าพูดถึงขันธ์นะ
ค่ะ เนี่ยค่ะด้วยการเรียนรู้ก็รู้ว่าโอเคนั่นมันเป็นเวทนาขันธ์แต่ด้วยความรู้สึกจริงๆมันคือ
แต่ถ้ายังอีกอย่างหนึ่งให้รู้ว่าเป็นนามธรรมก็ได้
<laughs> ตัวเองปวด ค่ะ
เพราะนามธรรมมันมีหลายอย่างนะตั้งแต่
ค่ะ
เวทนา
ค่ะ
สัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นนามธรรมทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้เวทนานี้ก็เป็นหนึ่งเป็นนามธรรมอย่างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ให้รู้ว่าเขาเป็นนามธรรมมาแล้วกัน
ค่ะ
ต่างกับที่เราเคยรู้ว่ามันเป็นเรา
ค่ะ
เช่นเราทุกข์เราปวดเราเมื่อยเราหิวเราก็หายเราหนาวเราร้อน
ค่ะ เนี่ยค่ะ
รวมไปถึงเราเห็นเราได้ยินเราได้กลิ่นเรารู้รสเราถูกต้องสัมผัสมันมีเรามันมีหนึ่งเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าสักกายทิฏฐิ
ค่ะ
มีหนึ่งเดียว
ค่ะ
มันจะรวมกันหมดอ่ะ
ค่ะ
หรือว่ายืนเดินนั่งนอนก็มีหนึ่งเดียว
ค่ะ
นะแต่ทีนี้ ถ้าของมันเองอ่ะสภาวะของมันเองอ่ะแต่ละอย่างมันไม่มีหนึ่งเดียวนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่มีรวมกันแบบนี้นะ
ค่ะ
อ้าวทางตาก็มีหน้าที่เห็นรูปอย่างเดียว
ค่ะ
เอาไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้นะ
ค่ะ
ทางหูก็ทำหน้าที่ได้ยินเสียงอย่างเดียวเขาทำหน้าที่แต่ละอย่างละอย่างของเขานะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าอิริยาบถนั่งก็อย่างหนึ่ง
ค่ะ
อิริยาบถยืนก็อย่างหนึ่งอิริยาบถเดินก็อย่างหนึ่งอิริยาบถนอนก็อย่างหนึ่ง อันเนี้ยแต่ละรูปแต่ละนามไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เนี่ยเขาก็จะสามารถกระจาย ไอ้ความเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่ความเห็นผิดว่าเป็นเราได้
ค่ะ
นะจุดประสงค์คืออันเนี้ย
คือดิฉันก็กระจายได้แต่ต้องนึกไปกระจายนะคะไม่ได้รู้ว่าโอเคมันเป็นอย่าง